เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราอ่านคัมภีร์โบราณเนี่ย ภาพของพระเจ้าที่ถูกวาดออกมามันดูไม่เหมือนกันเลย คือภาพหนึ่งเนี่ยพระเจ้าดูเหมือนมนุษย์มากๆ เดินเล่นอยู่ในสวนได้ด้วยซ้ำแต่อีกภาพหนึ่งกลับเป็นพลังจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เลย ไอความขัดแย้งตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คือมันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยพระเจ้ามีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนคนเลย มีโกรธ มีเสียใจ เหมือนเราๆท่านๆนี่แหละครับ แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ อยู่เหนือธรรมชาติไม่เปลี่ยนแปลง คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วทั้งหมดนี้จะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันได้ยังไงล่ะครับ เอาล่ะครับ ในการสำรวจเรื่องนี้ เราจะมาสวมบทบาทเป็นนักสืบกันสักหน่อย เราจะไปดูกันว่าพวกนักวิชาการ เขามีทฤษฎีอะไรบ้าง ที่จะมาช่วยอธิบายภาพที่มันดูย้อนแย้งกันขนาดนี้ได้ เบาะแสแรกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันมาจากแนวคิดที่ว่าจริง ๆ แล้วพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้มาจากปลายปากกาของคนคนเดียว แต่เกิดจากคนเขียนหลายคน หลายกลุ่มที่เขียนขึ้นในเวลาที่ต่างกันเป็นร้อยๆ ปีเลยครับ ทฤษฎีนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆ นะครับว่าสมมติฐานเชิงเอกสาร พูดง่ายๆก็คือเขาเชื่อว่าหนังสือห้าเล่มแรกในพระคัมภีร์เนี่ยมันเหมือนการเอาเอกสาร สี่ ชิ้นใหญ่ ๆ ที่มาจากคนละที่คนละเวลามาเย็บรวมกัน ซึ่งแน่นอนว่าพอมาจากคนละแหล่งมุมมองเรื่องพระเจ้ามันก็เลยต่างกันไปด้วย มันเลยเหมือนมีหลายๆ layer ซ้อนกันอยู่ข้างในนั่นเองครับ และพอดูไทม์ไลน์นี่โอ้โหชัดเลยครับ คือแต่ละแหล่งข้อมูลเนี่ยไม่ได้เขียนพร้อมกันนะครับ ห่างกันเป็นร้อยๆ ปีเลย จากประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ลากยาวมาจนถึงยุคหลังๆ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ อ่ะ เรามาดูแหล่งข้อมูลแรกสุดกันก่อน เขาเรียกกันว่ายาวิสหรือกลุ่ม J กลุ่มนี้เนี่ยจะเรียกพระเจ้าว่ายาเว และภาพของพระเจ้าที่เขาวาดออกมาก็คือ มีความเป็นมนุษย์สูงมากครับ เดินได้ คุยได้ หรือแม้กระทั่งรู้สึกเสียใจเป็นด้วย ทีนี้ลองมาเทียบกับอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่มาทีหลังมากๆเลยนะครับ คือกลุ่ม Priestly หรือ พี เอช อาร์ โอ้โห อันนี้คนละเรื่องเลยครับ กลุ่มนี้จะมองพระเจ้าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ห่างไกล เป็นเหมือนพลังแห่งจักรวาล เป็นผู้สร้างที่นามธรรมมากๆ แล้วก็เข้าไม่ถึงเลย พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็เลยมีอีกแนวคิดหนึ่งตามมาครับว่า เออ หรือนี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคนเขียนคนละคนกันนะ แต่มันอาจจะสะท้อนวิวัฒนาการของความเชื่อของมนุษย์เองเลยก็ได้ คือความคิดเรื่องพระเจ้าเนี่ย มันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย จากภาพที่ดูเป็นมนุษย์มากๆ ค่อยๆ กลายเป็นอะไรที่ซับซ้อน เป็นนามธรรมแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับ นอกจากมุมมองของนักประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ในฝั่งของนักศาสนศาสตร์เอง เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขาก็มีวิธีตีความเรื่องนี้ในแบบของเขาเหมือนกัน ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือแม้แต่ในกลุ่มนักคิดทางศาสนาเองเนี่ยก็ยังมองไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างนักปราชญ์ยิวคนสำคัญไมโมนิเดส ท่านมองว่าพระเจ้าคือสภาวะที่สมบูรณ์แบบ เป็นนามธรรม ไม่เปลี่ยนแปลง อยู่เหนือทุกสิ่งอย่างแท้จริง แต่อีกท่านหนึ่งระชิกลับมองต่างออกไป ท่านจะเน้นไปที่พระเจ้าในฐานะผู้ที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ เห็นไหมครับว่า มาจากคัมภีร์เล่มเดียวกันแท้ๆ แต่ตีความออกมาได้เป็นภาพที่ต่างกันมากเลย แน่นอนว่าพอมีความแตกต่างแบบนี้ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงใหญ่ตามมา ระหว่างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมองว่านี่มันคือจุดอ่อน คือข้อบกพร่องของคัมภีร์ชัดๆ ส่วนอีกฝั่งก็บอกว่าไม่ใช่ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ต่างหาก เอาล่ะครับ เราไปฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่ายกันดีกว่า เรามาเริ่มที่ฝั่งนักวิจารณ์หรือฝั่งที่ตั้งคำถามกันก่อนนะครับสำหรับพวกเขาแล้วไอ้หลักฐานเรื่องคนเขียนหลายคน เรื่องแนวคิดที่เปลี่ยนไปตามเวลาเนี่ย มันเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าคัมภีร์เล่มนี้ไม่ใช่คำพูดของพระเจ้าโดยตรง แต่เป็นผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ถ้าจะให้สรุปมุมมองของฝั่งนี้นะครับ เขามองว่าพระคัมภีร์เนี่ยมันเป็นงานเขียนของมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนให้เห็นว่าความคิดเรื่องศาสนาของคนเรา มันค่อยๆ พัฒนาขึ้นมายังไง แล้วก็ไอ้ภาพพระเจ้าที่ดูเหมือนคนเนี่ย มันก็เป็นแค่ภาพสะท้อนความต้องการ ความกลัวของมนุษย์เราเองนี่แหละ ไม่ใช่ความจริงจากเบื้องบนอะไรเลย โอเค นั่นคือฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งของผู้ศรัทธาล่ะครับ เขาจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไร สำหรับพวกเขาความแตกต่างหลากหลายพวกนี้ไม่ใช่ข้อขัดแย้งเลยนะครับ แต่กลับมองว่ามันคือความสวยงามซะอีก มันเหมือนเรากำลังมองเพชรเม็ดงามที่มีหลายเหลี่ยมหลายมุมให้เราได้ชื่นชม คือในมุมนี้เนี่ยการที่พระเจ้ามีหลายชื่อ มีหลายภาพลักษณ์ มันก็แค่เป็นการแสดงให้เห็นมิติต่างๆ ของพระเจ้าองค์เดียวนั่นแหละครับ ส่วนภาษาที่ดูเหมือนมนุษย์มากๆ เขาก็มองว่ามันเป็นแค่อุปลักษณ์ เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆ เพื่อให้สมองมนุษย์อย่างเราเราเนี่ยพอจะเข้าใจแนวคิดที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าเราจะจินตนาการได้ ดังนั้นเขาจึงมองว่าเราควรอ่านทั้งหมดแบบเป็นภาพรวม เป็นเรื่องราวเดียวกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราฟังเหตุผลของทั้งสองฝั่งมาแล้ว ลองมาดูกันว่า แล้วไอ้ความไม่ลงรอยกันที่ว่าเนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ เส้นทางการตีความเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะครับ คือมันเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เราสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูขัดกัน จากนั้นเราก็เอาเครื่องมือของนักวิชาการมาลองส่องดู เพื่อให้เข้าใจที่มาที่ไปของมันมากขึ้น และสุดท้ายเราก็ได้เห็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างฝั่งที่เชื่อกับฝั่งที่ตั้งคำถาม ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือเสน่ห์ของการตีความคัมภีร์โบราณ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่าไอ้ความไม่สอดคล้องที่เห็นทั้งหมดนี้ มันทำให้คัมภีร์ดูน่าเชื่อน้อยลง หรือจริง ๆ แล้วมันกลับทำให้คัมภีร์เล่มนี้น่าทึ่งแล้วก็น่าค้นหามากขึ้นกันแน่ เพราะบางทีไอ้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดอ่อน หรือข้อบกพร่องเนี่ย อาจจะเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังที่สุดของมันเลยก็ได้นะคะ ที่ทำให้มันยังคงเป็นหนังสือที่ถูกหยิบมาถกเถียง ตีความและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมาได้จนถึงทุกวันนี้